ใครจะจริงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขาแค่ตัวเรารู้เราช่างเขาปะไรใครจะชักใครจะแช่งใครจะแกล้งใครจะยันก็ให้ช่างหัวมันก็ให้ปล่อยเขาไปใครจะชมใครจะเชิดว่าประเสริฐเลิศรู้ตัวเรารู้เราอยู่ปล่อยเขาชมไปใครจะรักใครจะเกลียดใครจะเสียดใครจะสีก็เรารู้ตัวดีปล่อยเขาทำไป เกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตายเอาอะไรมากมายในความอนัตตาโลภไปทำไมช่วงชิงแข่งขันสุดท้ายเหมือนกันต้องไปป่าช้าจะเอาอะไรแค่รักโลภโกรธหลงไม่มีความมั่นคงคนกิเลสตัณหาเกิดแก่เจ็บตายยายจะไปยึดมั่นสัพพะสังขารล้วนอนิจจาปล่อยวางมันเสีย ทุกโขตินนา ใครจะเมินใครจะมองยายจะต้องไว้วันใครจะใส่ร้ายกันยายจะต้องสนใจใครจะดีใครจะเลวมันก็เรื่องของเขาใครจะนินทาเรายายจะต้องทุกข์ใจใครจะล้อใครจะด่ายายจะต้องว่าตอบใครไม่สนใครไม่ชอบยายจะต้องใส่ใจใครจะคิดใส่ความยายจะต้องวุ่นจิตหากตัวเราไม่ผิดจะไปคิดทำไม เกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตายประดุจดังท่อนไม้ล้มทับโลกาหมดลมเมื่อไรหาประโชน์ใดเล่าล้วนต้องถูกเผาหามไปป่าช้าชีวิตยังมีสร้างความดีไว้เถิดได้ไม่เสียชาติเกิดได้ไม่ต้องอายมากันว่าความตายคือสัจธรรมของเที่ยงสิ้นสับสำเนียงเน่าเหม็นขึ้นมาจะเอาอะไร จะเอาอะไรกันนักหนา
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart, yeah, me touchdown. It's ready, me for ready for guitar band. What? Pump up the music, man. Pump up the music, Mister Taxi Driver. Go on, man. That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย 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 ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
That's what I'm talking about. Bump the song, bump the song. Yeah, brother.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกคลึ้มใจอยากเช่าหมอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามันละช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พรือไม่พรือไม่พรือรอยดีรอยดีชอบเกาะงันชอบลันตาชาวเรือดีว่ารังบอกข้าวที่ชอบเกาะงันชอบลันตา ชาวเรือได้ว่ารังบอกข่าวดี
เจ้าเลยนี่แหละครับเมืองไทยฝรั่งบอกตกใจแค่บอกสบายสบายเจ้าเลยนี่แหละครับเมืองกรุงถ้าเด็กชอบล็อกลุงอะลุงบอกจะทำยังไงเที่ยวเลยเสรีดีจังขนาดพอไม่มีกระตังก็ยังช็อปกระจุยกระจายอะเจ้าเลยอะเจ้าเลยมาอยู่เมืองไทยก็เจ้าเลย
I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to walk up in the mall and meet them girl in Siam. I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to go up on the beach and put my feet on the sand.
อ่าขบวนเราเคลื่อนแล้วครับ อ่าเดินตามเลยครับเดินตามนะครับอย่าเดินเฉยๆนะครับรำไปด้วยนะครับ ไม่พอของเรานะครับโดยเฉพาะคุณพ่อ ความสุขของเรานะครับคุณพ่อความสุขน้องความสุขนะครับชั้นป หนึ่งนะครับอนุเคราะห์เครื่องปั่นไฟของเรามาครับ ถึงห้าแยกวัชรพลเลยครับ อย่าลืมครับหลังจากนี้เราก็จะไปถวายที่ วัดพรพระร่วงนะครับเรียนเชิญท่านผู้ปกครองติดตามไปด้วยนะครับ โอ้โหเดินเป็นกิโล สามรอบสามกิโลครับ
บุญมหาศาลเลยนะคะ
โอ้วันนี้ทั้งกล้อง
ความร่วมมือกันค่ะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้ปกครอง
ครับผมสวยงาม
สุดยอดเลยค่ะแต่ว่านี่คือการรวมใจของโรงเรียนจารุวรรณของเรานะคะ เราได้ร่วมกันในงานบุญในครั้งนี้ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญนะคะทั้งวัน อาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา และหลังจากนี้ เราจะได้หยุดยาวถึงห้าวันใช่ไหมคะคุณเต้ได้ไปไหนคะคุณเต้
ครับผม ผมจะไปที่เมืองพระธาตุพนมนะครับเมืองพระธาตุพนมนะ
ค่ะ ไปเพื่อได้ไปทำบุญนะคะ
ใช่ครับผมนำต้นเทียนไปนะครับเดี๋ยวผมเป็นตัวแทนเองครับ
ค่ะ
ติดตามที่ YouTube ครูเต้ครับเรามีสิบเอ็ดคลิปแล้วครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ในนามของเรียนจารุวรรณนะคะกลุ่มนี้เราไปไกลถึงนครพนมอีสานบ้านเรานะคะ
นะ ครับผม เหลือคลิปที่สิบสองเลยครับคุณพ่อของสีน้ำนะคุณพ่อสีน้ำกำลังถ่ายทำอยู่นะครับใครอยากออก YouTube นะครับติดตามได้นะครับ
ตอนนี้ได้รับการอนุเคราะห์จากคุณพ่อสีน้ำเป็นประจำนะคะไม่ว่างานไหนทุกงานนะคะ
อ่า ครับช่างกล้องประจำโรงเรียนของเรา
ได้ช่วยเหลือ ค่ะกล้องประจำเรียน
อ่าเราประยุกต์ครับเราให้ไม่ต้องไม่ต้องเดินครับนี่เราบรรเลงตรงนี้เลย
ผู้ปกครองท่านใดที่ เดินทางมาทำบุญนะคะ อยู่ที่ศูนย์แสงสว่างนะคะ จะมีการบริการพระนะคะผู้หญิงและเรียนชาย คุณกฤษนะคะก็ประมาณเรียนผู้ปกครองท่านใดอยากจะทำบุญเรียนเชิญได้เลยนะคะ
สามรอบแล้วใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งหยุดนะครับ
ครบสามรอบแล้วค่ะ เทียนที่เราจะนำมาถวายนี้นะคะ จะเป็นเทียนที่นำแสงสว่างในชีวิตเราที่พระภิกษุสงฆ์จำเป็นที่จะต้อง จุดเทียนเพื่อใช้ในการศึกษาธรรมนะคะในสมัยก่อนนี้จะไม่มีไฟฉาย แล้วก็จะมีที่สำคัญนะคะก็คือ โรงเรียนของเราจะมีความสุขมากค่ะ
นะ